ไมค์จะมาจัด rank สามอันดับแรกว่าใครชนะในหมวดอะไรต่างๆนะนะครับผมนี่คือแสดงถึงความใช้บ่อยของตัวนี้มากๆมีเฉดสีให้เลือกมากถึงสิบเอ็ดเฉดสี ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ไมค์ใช้ตัว cushion นะครับตั้งแต่ตอนตัวเนี้ยครับยังไม่ดังแล้วก็ตั้งแต่ในไทยครับผมยังไม่ได้ฮิตตัว cushion มากสักเท่าไหร่นะครับเหงื่อออกง่ายตัวนี้ไม่แนะนำครับ สวัสดีครับมาเจอกันไหมในเอาไมค์ลองไมค์นะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยว่าเอาไมค์ลองไมค์ต้องมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในครั้งนี้นะครับไมค์ไม่ได้มาแบบว่า favorite skincare favorite cushion นะแต่มาในหมวดหมู่ของ cushion ที่ไมค์ใช้ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ กันครับนะซึ่งในคลิปนี้นะครับไมค์ก็จะมาบอกเกี่ยวกับตัว cushion แต่ละตัวที่ไมค์ใช้ครับว่าความปกปิดขนาดไหนเกลี่ยง่ายไหมเป็นเนื้อ matte หรือว่าเนื้อ glow แล้วก็ราคาเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นะครับคุ้มค่ากันไหมเนาะหวังว่าจบคลิปนี้นะครับก็จะทำให้ผู้ชายหลายๆคนนะครับมี cushion นะครับที่ถูกใจตัวเองแล้วก็เหมาะกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะแต่ในปีหน้าเนี่ยช่องเอาไมค์ลองไมค์ครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะก็คือช่องเอาไมค์ลองไมค์นะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นการ grooming ผู้ชายหรือว่าเป็นการที่บอกแนวทางการดูแลของผู้ชายนะครับที่อยากจะดูดีขึ้นหรือว่าอยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองนะครับนะโดยเอาไมค์ลองไมค์นะครับมีเก้าหมวดเนาะกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนครับแต่ในปีหน้านะครับไมค์จะทำแค่หมวดหมู่เดียวนั่นคือหมวดหมู่ของเอาไมค์ลองทาครับผมไม่ว่าจะเป็นการทา cushion ทารองพื้นทากันแดดทาตัวทาผมจะมีทาอะไรบ้างนะครับไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแล้วเราเนี่ยครับจะมาทาและดูดีไปพร้อมๆกันครับปลายปีอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มที่ทาแรกเลยละกันเออเป็นการทา cushion นะถามว่าทำไมถึงรีวิว cushion มากกว่าปีนี้เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ของไมค์นะครับไมค์มีการใช้ cushion มากกว่ารองพื้นละกันครับเพราะอะไรเพราะว่า cushion เนี่ยครับใช้งานง่ายเนาะตลับอะพกพาง่ายเปิดมาปุ๊บแล้วก็แปะแปะแปะตบตบตบปุ๊บออกจากบ้านได้เลยนะครับซึ่งผู้ชายหลายๆคนนะครับอาจจะยังแบบ cushion คืออะไร cushion แต่งยังไงรายการใช้ cushion ของผู้ชายนะครับเป็นยังไงก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยครับเดี๋ยวไมค์เนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปนี้นะครับระหว่างคลิปนะครับจะมีการบอกคะแนนไปก่อนแต่ตอนจบไมค์จะมาจัด rank สามอันดับแรกว่าใครชนะในหมวดอะไรต่างๆนะนะครับผมก็แนะนำครับว่าควรดูให้จบคลิปนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าการเรียง cushion ตัวนี้ไม่ได้เรียงจากความชอบนะครับเรียงจากการหยิบได้ก่อนก็มารีวิวแล้วกันโอเคปะอันแรกตัวนี้แล้วกัน cathy doll ตัวนี้เนี่ยจะขนาด สิบสอง กรัมนะครับนะตัวนี้มีทั้งหมด สี่ เฉดสีไม่มี refill นะครับ cathy doll เนี่ยครับเขาเพิ่งออกแบรนด์ cushion เนี่ยเมื่อตอนปลายปีครับแล้วมันก็มีการใช้บ่อยในช่วงนี้เนาะตัวนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทไม่เกินนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าบางครั้งก็ลดราคาบางครั้งก็โปรโมชั่นอย่างเงี้ยครับและตัวนี้ครับมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ ถึง สี่ บวกเลยนะครับนะตัวนี้ครับวัสดุเขาเป็นแบบสวยนะจับแล้วมันสวยดีอะเอาไมค์ก็เลยแบบปึ้งออกมาเป็นแบบนี่คือแสดงถึงความใช้บ่อยของตัวนี้มากๆเปิดออกมาใช่ไหมครับเขาก็จะมีพับมาให้พับเขาเนี่ยครับบริเวณตรงหัวนะครับจะมีการเข้ามุมสำหรับแบบว่าเข้าใต้ตาเข้าซอกจมูกได้ดีเหมือนกันเนาะและอันนี้ครับก็จะมีที่ warm cushion เลอะมากเลยตัว cushion เขาเป็นแบบตะข่ายกดลงไปใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการ warm ตรงนี้เพื่อให้ตัว cushion นะครับผมมีความกระจายตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มาแปะแปะแปะตบตบตบบนใบหน้านะคือตัวเนี้ยมาชอบอย่างหนึ่งที่เขาพูดว่าเป็น cushion เกือบ matte คือไม่ matte จนแบบหน้าแห้งหรือว่าไม่มัน glow จนหน้าเป็นปลาทูการปกปิดมาให้ระดับ สาม คือปกปิดพวกรอยแดงซอกจมูกได้ รอยคล้ำใต้ตาได้นิดหน่อย แต่ว่ารอยดำจากสิวฝั่งลึกเข้มๆนะครับเนี่ยไม่สามารถปกปิดได้นะ ก็จะให้มีความแบบว่างานผิวเนาะ เพราะว่าผู้ชายอ่ะถ้าเกิดใช้ cushion แบบที่มันหนาจนเกินไปเนี่ยหมายว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับไมค์คือ happy นะ และตัวนี้ครับการเกลี่ยคือง่ายมากปาดไปอย่างเงี้ยครับผมไม่เป็นคราบปาดแล้วก็ตบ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 การเกลี่ยเนี่ยครับไมค์ให้ไปเลย ห้า คะแนน คะแนนนี้ครับเกิดจากความคิดเห็นส่วนตัวของไมค์และการใช้งานของไมค์นะครับ เพราะงั้นถ้างานผิวนะครับไมค์ให้ไปเลย สี่ คะแนน ส่วนเนื้อนะครับจะให้ไปทางเนื้อผิว glow แล้วกัน มันจะใช้สีเบอร์ สอง เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขาววอกจนเกินไปเนาะ เบอร์สี่นะครับจะเหมาะกับคนผิวน้ำผึ้งไปเลย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยควรเลือกสี cushion ที่พอดีกับสีผิว หรือว่า drop กว่าสีผิวประมาณหนึ่งเฉดนะครับ ไม่ควรเกินนี้นะ ตัวต่อมาครับก็ตัวนี้เลย skintific ครับ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวที่ถูกและดีคนรีวิวกันเยอะมาก ตัวนี้ครับราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ซึ่งราคามันไม่รู้แน่นอนเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าหลายแพลตฟอร์มครับส่วนลดบ้าง ออนไลน์ลดบ้างอะไรครับ เป็นขนาดที่ไม่มี refill ก็คือเป็น หนึ่ง อัน ขนาดตัวนี้ครับ สิบสอง กรัม เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สี่บวกนะ มีเฉดสีให้เลือกมากถึง สิบเอ็ด เฉดสี คือเลือกไปเถอะ ต้องมีสักแบบ ต้องมีสักอันหนึ่งอะต้องมีสักสีหนึ่งอะที่เหมาะกับผิวเราอะซึ่งความพิเศษก็คือเราสามารถมีโอกาสเลือกสีได้มากยิ่งขึ้น ตัวนี้ครับจะปกปิดพวกรอยแดงได้ ใต้ตาคล้ำได้ รอยดำได้นิดหน่อยนะครับ เพราะงั้นครับการปกปิดไปให้ไปเลยสี่คะแนนครับ ถามว่าการเกลี่ยของ skintific นะครับสำหรับไมค์นะมันไม่สามารถที่จะปาดได้ขนาดนั้น เพราะงั้นครับการเกลี่ยนะครับแนะนำให้เป็นการกดอันนี้ลง แล้วก็ตบตบตบจะดีกว่าเนาะลืมบอกไปครับให้ดูพับพับเขาจะเป็นแบบนี้เป็นวงรีนิดนึงด้านบนจะเข้ามุมสำหรับเข้าตาแล้วก็ซอกจมูกนะ แต่ skintific ครับไม่มีที่ warm เนื้อ cushion นะครับนะก็คือกดไปปุ๊บแล้วก็มาตบตบตบบริเวณใบหน้านะครับคะแนนการเกลี่ยครับสำหรับตัวนี้คือให้ไปเลยสามคะแนนครับถามถึงคะแนนงานผิวนะครับตัวนี้ให้คะแนนงานผิวไปเลยสามคะแนนครับ ตัวนี้ครับจะไปทางแบบว่าเนื้อ matte เลย ติ๊กถูกตรงเนื้อ matte ครับ พี่จองแซมุนครับ ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาในช่องไมค์บ่อยมาก เพราะว่าไมค์ใช้ตัว cushion นะครับตั้งแต่ตอนตัวเนี่ยครับยังไม่ดัง แล้วก็ตั้งแต่ในไทยครับผมยังไม่ได้ฮิตตัว cushion มากสักเท่าไหร่นะครับก็คือใช้มานานมากพี่จองตัวนี้เนาะตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ตัวนี้ครับเป็นแบรนด์เกาหลีที่ให้ refill มาด้วยหนึ่งชิ้น ถ้าเกิดหารสองครับมันเหมือนเราเสียประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งอัน ตัวนี้ขนาด สิบสี่ กรัม และตัวนี้ครับมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ ถึง สาม บวกครับและพี่จองนะครับมีทั้งหมด ห้า เฉดสีครับมาดู cushion กันดีกว่าข้างในเป็นยังไง เปิดมาปุ๊บตัวพับเขาเนี่ยครับเป็นกลมเลยเนาะก็คือเวลาเข้ามุมนะครับอาจจะเข้ายากนิดนึงอาจจะต้องมีการพับอย่างเงี้ยเพื่อให้มีตรงนี้ครับเล็กลงแล้วก็เข้ามุมด้วยวิธีนี้แทนนะครับแล้วก็เปิดมาครับตัวนี้จะมีที่ warm cushion ครับกดปุ๊บก็สามารถ warm เนื้อ cushion ได้เลยนะครับแล้วก็มาตบตบบริเวณใบหน้านะครับการปกปิดนะครับไมค์ให้ไปประมาณ ส องจุดห้า ละกันครับ ตัวนี้สำหรับไมค์นะ ต้องผิวดีระดับหนึ่งก่อน ก็คือเรียกได้ว่าอะไรอ่ะ ต้องมีการใช้คอนซีลเลอร์ร่วมด้วยในบริเวณที่เป็นรอยแดงรอยดำสิว ตัวนี้เนี่ยเรื่องการเกลี่ยนะครับ ตัวนี้ครับจะมีการเกลี่ยที่มันง่ายเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความอิ่มน้ำระดับหนึ่งก็สามารถเกลี่ยง่ายแล้วก็ตบตบตบนะครับ เพราะงั้นครับคะแนนการเกลี่ยครับให้ไปเลยสามคะแนนครับ ต่อมาครับเรื่องงานผิวนะครับ ตัวนี้คือให้งานผิวดีมาก เพราะว่าเนื้อแบบบางเบาไม่ได้ค่อยปกปิดใช่ไหมครับ งานผิวให้ไปเลยสี่คะแนนครับ และตัวนี้ครับเป็น cushion แบบ glow แบรนด์เกาหลีครับนะ จะเน้นงาน glow งานผิว แต่เน้นการอยู่ indoor มากกว่า หรือว่าไม่เจอแสงแดดมากครับผมตัวนี้ก็คือเหมาะมาก ต่อมาครับ มาดูในส่วนของนี่ นี่ให้ทายอะไร ตัวนี้คือ mille ครับ mille ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ตัวนี้มี สอง เฉดสีนะครับ ตัวนี้ครับมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ ถึง สี่บวกครับ ให้มาดูกันก่อนดีกว่า มันอาจจะแบบว่าเขินๆหน่อยสำหรับผู้ชายเนาะ ตัวพับครับจะมีความเข้ามุม จริงๆพับเนี่ยจะคล้ายๆ Skintific เนาะ Skintific กับตัว mille เอ๊ะจริงๆมันใกล้เคียงกันมากอะแล้วตัว cushion ตัวนี้ครับนะ มีที่พักตัวเนื้อ cushion ด้วยครับ อันนี้คือฟองน้ำนะ ซึ่งตัวนี้ครับไมค์ก็เพิ่งมาใช้ตอนช่วงปลายปีจริงๆ ประมาณพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เอง ตัวนี้เนี่ยมีการปกปิดได้ดีมากเลยนะครับ รอยแดงช้ำๆอะครับ ตัวนี้คือปกปิดได้เลิศมาก เพราะงั้นครับคะแนนปกปิดให้ไปเลยสี่คะแนนครับ ต่อมาครับการเกลี่ยครับตัวนี้ด้วยความที่มันเนื้อมีความเข้มข้น เพราะงั้นในการเกลี่ยนะครับอาจจะต้องมีการแบบว่าตบตบตบเกลี่ยๆนะครับผมร่วมด้วยการปาดนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นเนาะคะแนนการเกลี่ยให้ไปเลยสามคะแนนครับ ตัวนี้นะก็จะมีงานผิวถ้าเรามีการแบบว่าทาอ่อนๆบางๆเบาๆส่วนตัวที่ไมค์ใช้นะมันรู้สึกว่าสำหรับไมค์ก็เป็นงานผิวเหมือนกันครับเพราะงั้นให้คะแนนงานผิวไปเลยครับสามคะแนน และตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ cushion matte ครับ จริงๆ ถ้าเกิดซื้อตามไลน์ป่ะ ราคา สี่ร้อย กว่าแต่ตัว primer เพราะว่าเนี่ยให้ดู primer เขาดังมากเลยนะตัวเนี้ย ตัวนี้ work มาก มาในส่วนของราคาแพงมากดีกว่า ตัวนี้คือแพงที่สุดในชีวิตของไมค์แล้ว cushion Dior counter brand ในราคา ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ไม่มี refill ด้วยครับ ได้มาชิ้นเดียว มือสั่นเลยอะคนเถอะแพงขนาดนี้ครับ จะได้คะแนนยังไงกันบ้าง ตัวนี้ขนาด สิบสี่ กรัม มีให้เลือกทั้งหมด สี่ เฉดสีครับ และตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ ถึง สาม บวกนะ ถามว่าการปกปิดต้องบอกว่าปกปิดน้อยมากๆ ตัวนี้เรียกว่าเป็น cushion คนรวยก็ได้นะ เพราะว่าราคา ห้าพันกว่าบาท ก็ต้องมีตังค์ระดับหนึ่งผิวหน้า ถ้าเกิดออกมาหน้าสดปุ๊บต้องแบบแทบไม่มีรอยแดงรอยดำ แต่ถ้าเกิดใครแบบว่ามีรอยสิวเยอะตัวนี้ไม่เหมาะ เพราะงั้นตัว Dior ตัวนี้ครับปกปิดให้ไปเลยสองคะแนนครับแต่ถามว่าการเกลี่ยครับผมด้วยความที่เนื้อมันแบบไม่ได้แบบเข้มข้นมากแล้วก็มีความบางเบางานผิวใช่ไหมการเกลี่ยครับจะเกลี่ยได้ง่ายมากตบได้ง่ายมาก แล้วก็มีความอิ่มน้ำในตัวนะครับเพราะงั้นคะแนนการเกลี่ย cushion นี้ให้ไปเลยสี่คะแนนครับและงานผิวตัวนี้บอกเลยว่าอยากจะเอาเงินไปรักษาหน้าด้วยการเลเซอร์ทำฉ่ำแล้วมาใช้ cushion ตัวนี้ครับเพราะงั้นเนี่ยงานผิวให้ไปเลย ห้าคะแนนและตัวนี้ครับจัดอยู่ในหมวดของคุชชั่นผิว glow แล้วกันเออนานๆใช้ทีอ่ะไม่กล้าใช้บ่อยกลัวหมดแต่จริงๆแล้วว่ามันมีระยะเวลาหมดอายุนะอย่างเช่นตัวนี้ครับมันจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า สิบสอง เอ็ม แปลว่าหลังจากเปิดใช้ต้องใช้ให้หมดภายใน สิบสอง เดือนซื้อมาใช้เถอะอย่าปล่อยหมดอายุไปไม่งั้นเนี่ยครับอาจจะเสียดายเงินมากกว่าเดิมเนาะบอกตัวเองตอนเนี้ยมาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันอีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวตัวนี้ไม่ใช่ mille นะครับตัวนี้คือตัวอมิว ตัวนี้เนี่ยไม่มี refill นะครับนะหกถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับจุดห้ากรัมครับมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ ถึง สี่ บวกครับตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะตัวนี้เนี่ยสำหรับไมค์ครับก็ปกปิดระดับหนึ่งนะครับนะแต่ว่ามีความแบบฉ่ำ glow มากใครต้องการแบบว่าผิวหน้ามีความอิ่มน้ำอ่ะตัวนี้คือที่สุดตัวนี้ครับปกปิดมาให้ไปเลย สาม คะแนนครับแล้วมาดูการเกลี่ยครับตัวนี้คือเกลี่ยง่ายปาดแล้วก็สามารถเกลี่ยได้ครับเพราะว่าตัวนี้ครับจะมีส่วนผสมของ water หรือว่าน้ำเยอะมากๆก็จะมีการเล่นเงาเล่นแสงมีความแบบหน้ากงหน้า glow ใช่ไหมครับการเกลี่ยครับมาให้ไปเลย สี่ คะแนนครับถ้างานผิวนะมาให้ไปเลย สี่ คะแนนเหมือนกันครับนะให้ทาในวันที่เราไม่เจอแดดหรือใครเหงื่อออกง่ายตัวนี้ไม่แนะนำครับอย่างที่บอกไปครับว่าประเทศเกาหลีเขาเป็นเมืองหนาวเพราะงั้นครับเขาสามารถใช้ในอากาศหนาวๆได้ส่วนประเทศไทยก็คือร้อนร้อนมากร้อนโว้ยคุชชั่นตัวนี้ครับอยู่ในหมวดไหนอยู่ในหมวดของ glow แน่นอนเพราะว่างานหน้า glow หน้าฉ่ำตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลยครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคุชชั่นที่มาใช้ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีทั้งหมด หก ตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวไม้นะครับจะมาจัด rank สาม อันดับแรกของแต่ละหมวดนะครับผมว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะ หมวดหมู่แรกเรื่องการปกปิดครับ
ปกปิดพวกรอยแดงรอยดำสิวได้นะครับ รอยคล้ำใต้ตาได้นะครับ
อันดับสามได้แก่ตึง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  cathy doll ครับอันดับสองได้แก่ดึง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  skintific ครับและอันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้ครับผมนอกจากดึงดึงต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 ึง mille นะเริ่มเรื่องการปกปิดครับในหก cushion ในคลิปนี้นะครับ ต่อมาครับในหมวดของงานผิวนะครับนะหมวดงานผิวคือหมวดที่จะมีความโชว์ผิวมีความแบบว่าผิวดีอยู่แล้วระดับหนึ่งครับมีรอยแดงรอยดำน้อยนะครับนะใช้แบบบางเบาแล้วก็ออกจากบ้านได้แล้วมีความแบบว่าผิวดูสุขภาพดีเนาะอันดับสามได้แก่
ตึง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 นี่เลย
พี่เกาหลีครับผมพี่จองแจมุนอันดับสองได้แก่ตึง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 ไม่มี sound จริงไหม cathy doll ครับและอันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้เนี่ยลองเดาซิว่าเป็นใครตึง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  นี่เลยพี่ดีอองเราครับนะคือให้น้องไปเลยครับผมมงลงครับตัวนี้เออ ต่อมาครับหมวดหมู่การเกลี่ยนะครับนะหลักๆคือเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบอันดับสามได้แก่นี่เลยอมิลครับนะอมิลตัวนี้ก็คือเกลี่ยได้เลิศเกลี่ยได้ลื่นมากนะครับผมเนาะต่อมาอันดับสองครับได้แก่ Dior ด้วยความที่น้องเขาบางเบาเนาะมันก็จะเกลี่ยง่ายหน่อยนะครับนะตัวนี้ต่อมาครับอันดับหนึ่งเรื่องการเกลี่ยง่ายได้แก่ cathy doll ครับ นี่ต่อให้ปาดอะไรก็ไม่เป็นคราบผมนะ ตัวนี้คือเลิศมาก แบรนด์ไทยราคาดีด้วยครับ ต่อมาเราจะแบ่งเป็น สอง อันนะครับ กลุ่มเนื้อ matte ที่ชนะกับกลุ่มเนื้อ glow ฉ่ำวาว เรามาเริ่มกันที่หมวดหมู่ของ matte ก่อนดีกว่า คุชชั่นเนื้อ matte อันดับ สาม ได้แก่นี่เลย cathy doll ครับเขาจะมีความ matte เบาๆ แต่ว่าจะมีความฉ่ำน้ำขึ้นมานิดนึงนะครับนะส่วนอันดับ สอง ครับคือนี่เลย ตัว mille ครับ ตัว mille ตัวนี้ครับจะไม่ได้ matte เกินไปนะครับนะส่วนอันดับ หนึ่ง เรื่องคุชชั่นผิว matte ได้แก่ ไหมนักร้องเสียงเพี้ยนนี่เลย Skintific ครับตัวนี้คือแบบว่าคิดมาเพื่อคนไทยมากคือ matte อันดับหนึ่งในเรื่องของคุชชั่นตัว matte ครับและหมวดหมู่สุดท้ายคือคุชชั่นผิว glow คือการแบบว่า glow ฉ่ำวาวเล่นน้ำหน้าแบบเหมือนดื่มน้ำวันละยี่สิบแก้วอะไรเงี้ยนะอันดับสามได้แก่นี่เลย cathy doll ครับนี่เอาไปเลยครับอันดับสามนะครับตัวนี้มีความแบบอิ่มน้ำเนาะตัวต่อมาครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี่เลยพี่จองแจมุนนะอันดับสองมีความอิ่มน้ำงานผิวเนาะความผิว glow คือต้องให้เกาหลีครับเพราะงั้นอันดับหนึ่งครับไม่ต้องเดาเลยครับว่าคือใครคือนี่เลยพี่อามิวของเรานี่เองอามิวตัวนี้คือฉ่ำ glow ฉ่ำวาวหน้า glow มากๆใช้คำว่ามากมากมากนะครับนะก็คือตัวนี้เลยเพราะนี่นะครับคือการจัดหมวดหมู่นะครับนะแล้วก็เป็นการที่เอาคุชชั่นที่ไมค์นะครับใช้มาทั้งหมด สองศูนย์สองสี่ กันนะผู้ชายคนไหนนะครับที่ฟัง หก ตัวนี้แล้วตัวไหนเหมาะกับเราหรือว่าต้องการใช้งานแบบไหนนะครับนะก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับเนาะก็คือสามารถกดซื้อได้เลยนะครับตามสินค้าที่ไมค์เนี่ยจิ้มไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับหรือว่าผู้ชายคนไหนที่มีใช้คุชชั่นตัวไหนแล้วชอบรู้สึกว่าอยากจะให้ไมค์นะครับผมไปหยิบมาลองหน่อยก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับเดี๋ยวไมค์เนี่ยจะไปหาลองมาทาดูกันดีกว่าเนาะส่วนปีต่อไปนะครับไมค์ก็จะมาทำหมวดหมู่เอาไมค์ลองถามมากยิ่งขึ้นถ้าไม่อยากพลาดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแล้วเรานะครับจะมาพาไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้นะครับไมค์ขอตัวไปมีความสุขตอนปีใหม่ก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในเอาไมค์ลองไมค์ เรามาเจอกันครับกับเอาไมค์ลอง ทา ตึง อันนี้คือคลิปเมื่อกี้เลยนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมลองเอา เอาไหมลองทาอันหนึ่งคิดอยู่ ลองทา อ่ะช่างมันเดี๋ยวปีหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย